สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ กับช่อง Tarot with Tul นะครับ ช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมอ่าครับผมวันนี้ก็จะมาสนับอ่าจะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีมังกรนะครับ เป็นดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องการงานการเงินและความรักนะครับผมแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ผู้ติดตามช่อง Tarot with Tul ก็อยู่ที่ หกร้อย กว่าท่านแล้วนะครับหกร้อย กว่า subscribe แล้วครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวในวันเสาร์นี้นะครับเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับผมก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับผมเป็นการขอบคุณแฟนรายการนะครับผมก็จะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ฟรีนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมนะครับผมถ้าใครที่สนใจหรือว่ามีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมใครเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวผมดูดวงให้ฟรีคนละหนึ่งคำถามได้เลยนะครับผมแล้วถ้าสำหรับท่านที่สนใจอยากจะร่วมกิจกรรมร่วมสนุกให้ผมทำนายดวงให้รายวันอย่างนี้นะครับผมก็เขียนคำถามพร้อมกดติดตามนะครับแล้วก็เขียนชื่อเล่นแล้วก็อายุไว้ด้วยนะครับผมผมจะได้ตั้งจิตอธิษฐานให้นะครับผมแล้วก็เขียนคำถามลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วบอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วผมจะได้ทราบนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะรวบรวมเอาคำถามนะครับไปทำนายให้ในคลิป pick a card นะครับเดี๋ยวผมจะทำนายดวงตามราศีอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับไปทำนาย pick a card เป็นการสลับกันไปเนาะจะได้ไม่ต้องรอนานเกินไปนะครับผมอ่ะแล้วสำหรับในคลิปนี้ครับก็อย่างที่ผมเรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายดวงของผมเป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับและเป็นการดูดวงแบบส่วนรวมนะครับผมดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือว่าทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวที่ผมลงไว้ให้ในคำอธิบายด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูดวงของชาวราศีมังกรในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก่อนเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขอดวงการงานนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม ขอดวงการงานในเดือนสิงหาคมนี้ให้ชาวราศีมังกรด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับผม ของชาวราศีมังกรนะครับ โอ้ดวงการงานของชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะครับผมเหมือนจะมีภาพของความไม่ค่อยชัดเจนนะเหมือนกับมีภาพของความที่แบบมีปัญหาเข้ามาลุมค่อนข้างจะเยอะนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะแล้วมันก็เลยมีภาพของการที่แบบไม่ค่อยจะชัดเจนนะไม่ว่าคุณจะทำงานอ่าเป็นพนักงานประจำหรือว่าทำงานอ่าเป็นเจ้าของกิจการก็ตามนะครับผมถ้าคุณมีลักษณะของการทำงานประจำเนี่ยคุณอาจจะเจอปัญหาที่แบบว่าค่อนข้างจะมาลุมเยอะนะครับผมในช่วงนี้นะในช่วงที่ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนสิงหาคมช่วงประมาณปลายปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมแล้วคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าไม่มองไม่ค่อยจะเห็นทางออกของปัญหานะเหมือนอะไรมันวุ่นวายมันคลุมเครือไปหมดเลยนะครับผมคุณก็เลยมีลักษณะของความที่แบบว่าใจร้อนนะครับผมมีความใจร้อนมีความรู้สึกแบบว่ามันมันโจมตีเพราะปัญหามันค่อนข้างจะมาลุมเราเยอะนะครับผมแล้วคุณก็มีความค่อนข้างจะคาดหวังนะครับผมค่อนข้างจะคาดหวังกับงานที่คุณทำนี้พอสมควรนะถ้าคุณทำงาน พนักงานประจำเนี่ยคุณอาจจะได้รับงานที่ได้รับการมอบหมายแต่ดูแล้วปัญหาเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้ามาลุมเยอะแล้วคุณเหมือนจะมองไม่ค่อยเห็นทางออกแต่ว่าคุณก็เริ่มที่จะ เรียกว่าอะไรครับเริ่มที่จะมีความคาดหวังเริ่มที่จะมองไปถึงอนาคตข้างหน้านะแต่ถามว่ามันจะเป็นยังไงบทสรุปออกมามันจะเป็น หนึ่งเหรียญนะแปลว่าปัญหาที่คุณเจอมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีมากขึ้นนะครับผมถ้าคุณที่ลงทุนในการทำธุรกิจใหม่ๆหรือว่าทำกิจการใหม่ๆหรือเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณจะเจอปัญหานะมีเจอปัญหาแล้วทำให้คุณเนี่ยต้องฝ่าฟันเลยนะครับผมต้องต้องสู้กับมันเลยนะครับผมแต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมคุณจะมีโชคทางการงานเข้ามาช่วยเหลือคุณเลยนะครับผมแปลว่าปัญหาที่คุณเจอหรือว่ามรสุมชีวิตหรือว่าภาพของความไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะค่อยๆมองเห็นทางออกได้มากขึ้นแล้วมันจะคลี่คลายขมวดปมได้ในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับผม <laughs> คุณจะมีโชคทางการงานเข้ามาช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวผมดูให้ต่อนะครับว่ามีเป็นยังไงอีกนะครับดวงการงานสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม อืมโอ้คุณจะมีภาพของการที่ไม่ยอมเลยนะ <laughs> มีภาพของคนที่แบบว่าเหมือนกับมีมีอะไรบางอย่างมาต่อต้านคุณนะอาจจะเป็น ถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยอาจจะเป็นเจ้านงเจ้านายหรืออะไรค่อนข้างจะมาบีบคุณนะแล้วทำให้คุณมีภาพของการที่คุณจะต้องสู้นะครับคุณจะต้องแบบว่าเหมือนกับมีภาพของการที่ต้องแข่งขันถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็มีภาพของการที่คุณจะต้องแข่งขันคุณจะต้องดื้อรั้นคุณจะต้องใช้ความเป็นกบฏของคุณเลยนะความไม่ยอมแพ้ของคุณนะในการที่คุณจะทำงานให้สำเร็จนะครับผมค่อนข้างจะมีภาพของการที่แบบว่าต้องหนักต้องเหนื่อยพอสมควรเลยนะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยนะมันก็ผมก็ดูตามหน้าไพ่นะครับผมแต่ถามว่าคุณจะมีดวงที่ในการช่วยเหลือในเรื่องของการงานไหมมีนะครับผมแต่ถามว่าจะสบายหรือว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบไหมก็ไม่ครับผมจะค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะเหนื่อยเหมือนกับว่าแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นนะเหมือนกับว่าภาพที่คุณเห็นว่ามันคลุมเครือหรือไม่ชัดเจนในช่วงเดือนก่อนๆเนี่ยมันจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีมากขึ้นแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ดีจนถึงขั้นแบบว่าโอ๊ยดีเลิศนะครับผมคุณก็ยังมีภาพที่คุณต้องต่อสู้อยู่นะครับผมต้องใช้ความแบบว่าเหมือนกับไม่ยอมแพ้ครับผมเหมือนความไม่ยอมแพ้แล้วก็การอะไรการงานของคุณมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมจะค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าไม่ได้ดีแบบปูดปาดนะ <laughs> ภายในเดือนสิงหาคมนี้นะอ่าแปลว่าคุณจะเหนื่อยอยู่นะครับผมคุณจะมีภาพของการต้องแข่งขันต้องต่อสู้อยู่นะครับแต่มันจะดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมานะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่า เศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆหรือว่าคุณอาจจะทำงานใหม่ๆแล้วคุณจะมีการเริ่มปรับตัวเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นหรือว่าความอ่าไม่คลุมเครือไม่ชัดเจนถ้าคุณทำงานประจำหรือว่าทำงานบริษัทอยู่อะไรแค่ภาพที่มันเริ่มที่มันไม่ค่อยชัดเจนหรือว่าทางตันที่คุณมาถึงที่ช่วงที่ผ่านมาที่คุณรู้สึกว่าเออมันตันไปหมดคุณอะไรปัญหามันรุมเร้าไปหมดเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายขึ้นนะครับผมแต่ว่าไม่ได้คลี่คลายแล้วดีเลยนะครับผมไม่ได้คลี่คลายแล้วดีเลยนะคุณก็ยังมีความรู้สึกของความเหน็ดเหนื่อยความทรมานความต้องต่อสู้อยู่นะครับผมเหมือนกับว่ามันยังไม่ได้เต็มสิบนะครับผมมันยังมาแค่เก้าแต่อย่างน้อยก็ยังดีขึ้นนะครับผมมีเกณฑ์ที่การงานของคุณจะไปได้ดีขึ้นหรือคนที่รองานใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่งานใหม่ๆจะเริ่มเข้ามาในเดือนสิงหาคมนะครับผมหรือว่าคนที่ รอข่าวดีเรื่องการงานเนี่ยจะเริ่มมีงานเข้ามานะครับผมแต่ว่าจะไม่ได้มาแบบปูดปาร์ตนะในเดือนสิงหาคมจะไม่ได้ดีแบบว่าหูยจากร้ายแล้วมากลับกลายเป็นดีครับผมจะเป็นลักษณะแค่ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆปรับตัวไปในทิศทางให้ดีขึ้นแต่ว่าก็ยังมีปัญหาสะดุดที่เข้ามาทำให้คุณต้องแก้ไขอยู่นะครับผมภายในเดือนสิงหาคมภายในเดือนสิงหาคมนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมอ่ะ ก็จะเป็นดวงการงานของชาวราศีมังกรนะครับผมอ่ะต่อไปดูเรื่องของการเงินบ้างนะครับผมการงานคุณนี่ค่อนข้างจะเจอปัญหารุมเร้านะครับผมแต่ว่าจะค่อยๆดีขึ้นเดี๋ยวมาดูการเงินคุณบ้างนะครับผมว่าการเงินของคุณจะเป็นยังไงนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม อืม โอ้โห อืมการเงินของชาวราศีมังกรนะการเงินของคุณก็ไม่ถึงขั้นขั้นย่ำแย่นะครับผมคุณมีภาพของการที่คุณจะต้องแบบว่าใช้จ่ายแบบกระเบียดกระเสียนมานะครับผมค่อนข้างที่จะบอกว่าไม่ได้มีเงินให้จับจ่ายใช้สอยเต็มที่เหมือนเมื่อก่อนนะเหมือนเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยคุณจะมีภาพของเงินของคุณเนี่ยไม่ค่อยจะขาดมือนะในช่วงของเดือนเดือนที่ผ่านมาแต่ว่าพอมาเข้าในเดือนนี้เหมือนกับว่าการเงินของคุณมันสะดุดอาจจะเป็นเพราะเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยนะครับผมการงานของคุณเนี่ยมองมองไม่ค่อยเห็นการทางอ่ามองไม่ค่อยเห็นทางออกนะครับผมทำให้การเงินของคุณเนี่ยก็มีปัญหาทำให้คุณมีลักษณะของการที่จะต้องจับจ่ายแบบอ่าประหยัดมัธยัสถ์หรือว่าต้องระวัดระวังในเรื่องของการใช้เงินค่อนข้างจะสูงนะแล้วคุณก็มีภาพของการที่ค่อนข้างจะคาดหวังนะครับผมค่อนข้างจะเหมือนจะรอรอข่าวดีทางการเงินหรือว่ารอในเรื่องของงานที่มันโฟล์อยากเรียกเหมือนว่ารองานใหม่หรือรออะไรอยู่นะเพราะว่าตัวสามไม้เท้าเนี่ยขึ้นมาทั้งการงานและการเงินของคุณเลยนะเหมือนกับว่าคุณเนี่ยมีภาพของการที่ค่อนข้างจะรอคอยนะครับผมรอคำตอบหรือว่ารองานใหม่ๆของคุณอยู่นะครับผมแต่ถามว่ามันจะดีขึ้นไหมมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ <laughs> มันใกล้ๆล้อไปกับการงานของคุณเช่นกันนะการเงินของคุณเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ดีเพราะด้วยตัวของมันเองด้วยนะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นจากการช่วยเหลือนะครับผมจากการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือจากเจ้านายหรือจากคนรอบข้างหรือว่าจากลูกคงลูกค้านะจะเป็นลักษณะของการช่วยเหลือความอ่อนโยนความอะไรต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือคุณมากกว่านะครับผมอ่าแต่ก็ให้ระวังในเรื่องของการขัดแย้งบ้างนะครับผมอ่ามีภาพมีภาพของการที่ค่อนข้างจะวุ่นวายค่อนข้างที่จะ ต้องใช้เงินแบบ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 ปัจจุบันทันด่วนนะครับผมมีภาพของการที่ต้องใช้เงินปัจจุบันทันด่วนแล้วก็อาจจะมีทางญาติผู้ใหญ่หรือทางอะไรเนี่ยมามาทำให้คุณต้องเสียเงินนะครับผมให้ระวังในเรื่องในเรื่องเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่หรือการที่แบบว่าให้คนยืมเงินหรืออะไรต่างๆนะครับผมมีเกณฑ์ต้องระวังนะต้องระวังในเรื่องของคนที่มายืมแล้วไม่คืนหรือว่าคนที่จะเข้ามาแล้วมาโกงมาโกงอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังสูงนะแต่ถามว่าจะมีเกณฑ์ที่ได้การช่วยเหลือจากคนรอบข้างไหมก็คือทั้งมีและทั้งระวังด้วยนะครับผม คือส่วนหนึ่งคุณได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะครับผมจากการจากญาติพี่น้องหรือจากอะไรต่างๆนะแต่ว่าก็ต้องระวังระวังคนมายืมด้วยเช่นกันนะครับผมเพราะว่าขึ้นมาไพ่ขึ้นมาทั้งดีและไม่ดีนะครับผมมาประกบนะครับผมแต่ว่ามาเตือนกับคุณเนี่ยหลักๆเลยคือคุณต้องระวังในเรื่องการใช้จ่ายสูงมากๆนะครับในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับผมการเงินของคุณไม่ถือว่าแย่แต่ก็ไม่จัดว่าดีนะครับผมจะแปลว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องอ่าระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายสูงอยู่นะครับผมแต่ว่าก็มีเกณฑ์ของการที่ได้รับการช่วยเหลือได้รับการอ่าอะไรครับจากลูกค้าหรือจากเจ้านงเจ้านายหรือจากอะไรจากคนรอบข้างคุณอยู่นะครับผมแต่ว่าส่วนตัวของคุณเองคุณก็ต้องมีความระมัดระวังหรือว่าพูดง่ายๆเลยก็ต้องมีความเห็นแก่ตัวบ้างนะครับผมเพราะในเดือนสิงหาคมเนี่ยของชาวราศีมังกรนี่ค่อนข้างจะเจอหนักนะทั้งเรื่องของการงานการเงินนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ที่ต้อง save ตัวเองให้สูงเลยนะครับผมแล้วก็ระวังในเรื่องของการที่โดนคนยืมเงินหรือว่าโดนคนมาโกงหรือมาอะไรต่างๆนะครับผมถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ค่อนข้างจะหนักนะทางการงานการเงินของชาวราศีมังกรนะครับในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม อืม โอ้การเงินของคุณนะครับผมมีภาพของการที่ความไม่ชัดเจนหรือความอะไรต่างๆแต่ว่าคุณจะมีดวงทางการเงินนะครับผม <laughs> คุณจะมีดวงทางการเงินแล้วพลิกกลับร้ายมากลายเป็นดีได้เลยนะภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมเพราะว่าคุณขึ้น Wheel of Fortune ขึ้นมาประกบของกับ High Priestess นะครับผมแปลว่าคุณจะได้เงินจากสิ่งที่คาดไม่ถึงนะครับผม สิ่งที่คาดไม่ถึงก็ถือว่ายังดีนะเพราะว่าจริงๆไพ่ออกมาในทั้งการงานการเงินช่วงก่อนเนี่ยจะดูแบบว่าดูสะดุดดูติดขัดดูอะไรไปหมดนะแต่ว่าพอมาเปิดเป็นไพ่ประกบแล้วเนี่ยคุณจะได้รับเงินเงินที่เรียกว่าเหมือนเป็นลาภลอยเหมือนเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาช่วยจุนเจือให้คุณเลยนะทำให้คุณเนี่ยสะดุดหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าคุณจะมีเงินก้อนใหญ่นะหรือว่ามีลาภลอยทางการเงินนะครับผมเข้ามาช่วยคุณทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่านเดือนสิงหาคมไปได้นะครับผมถึงแม้จะผ่านไปแบบว่าทุลักทุเลหรือว่าจะต้องกระเบียดกระเสียนต้องอะไรก็ตามนะครับผมแต่คุณจะผ่านมันไปได้แบบแบบแบบฉิวเฉียดหรือแบบไม่คาดไม่ถึงเลยนะครับผมถือว่าจะมีดวงทางการเงินเข้ามาช่วยเสริมเข้ามาทำให้สิ่งที่คุณกำลังติดขัดหรือว่าสิ่งที่คุณโฟหรือว่าอะไรต่างๆแต่ยังไงก็ต้องระวังนะระวังในเรื่องของคนที่อาจจะมาโกงหรืออาจจะมา ยืมเงินแล้วไม่คืนอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังสูงนะเพราะมีเกณฑ์ตรงนี้สูงแต่ว่าจะได้รับการช่วยเหลือที่คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับผมหรือว่าจะอาจจะมีดวงกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคอะไรอย่างนี้นะครับผมอาจจะมีนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณไปมีเสี่ยงโชคเล็กๆอะไรได้ก็ลองดูนะครับผมเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินแบบคาดไม่ถึงเข้ามานะเพราะว่ามีทั้ง High Priestess ขึ้นมามีทั้งขึ้นมาประกบคู่กับ Wheel of Fortune นะครับผมมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่มาเคลียร์หนี้เคลียร์สินแบบฉิวเฉียดเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะก็ขอให้คุณได้รับโชคลาภทางการเงินนะครับผมอย่างที่ผมทำนายด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมเรามาดูดวงความรักบ้างนะครับผมการงานการเงินคุณค่อนข้างจะหนักแล้ว <laughs> ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่การเงินคุณถือว่าไม่ได้แย่นะถือว่ามันสะดุดมันมีอะไรติดขัดมันไม่ได้ใช้จ่ายลื่นมือได้เหมือนเคยก็จริงแต่ว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภทางการเงินหรือว่ามีโชคดีทางการเงินเข้ามาช่วยเสริมในชาวราศีมังกรเช่นกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดวงความรักกันนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม ขอดวงความรักนะครับให้ชาวราศีมังกรด้วยนะครับผม คนมีคู่และคนโสดนะครับเดี๋ยวผมจะดูให้คนมีคู่ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นก็จะมาดูคนโสดกันนะครับ ดวงความรักของคนมีคู่ของชาวราศีมังกรเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการที่ถ้าถ้าคู่ใดที่ยังไม่ได้แต่งหรือยังไม่ได้อะไรเนี่ยมีเกณฑ์อาจจะได้ <laughs> อาจจะได้ข่าวดีในเร็ววันนี้นะค่อนข้างที่จะมีภาพของการช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันอย่างดีนะแล้วก็มีภาพของการที่ปรับตัวปรับสมดุลของความรักซึ่งกันและกันนะถือว่าดวงความรักค่อนข้างดีนะครับจะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีถึงดีมากนะครับผมมีภาพของการที่ค่อนข้างที่จะเหมือนปรับจูนกันแล้วก็มีภาพของการที่ราบรื่นแต่มั่นคงนะครับผม เป็นดวงความรักที่ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้มีอะไรหวือหวาไม่ได้แบบโอ๊ยรักกันหวานโรแมนติกแต่ก็มีลักษณะของการพึ่งพาอาศัยกันได้นะครับผมอ่ามีลักษณะของการช่วยเหลือกันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเจอเรื่องหนักๆทั้งการงานการเงินนะทำให้ความรักของคุณเนี่ยคู่รักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเห็นใจค่อนข้างที่จะสงบกับคุณนะครับผม มีภาพของ Hermit นะครับผมเป็นภาพของการสงบเป็นภาพของการที่อ่าอยู่แบบไม่มีอะไรไม่ได้มีอะไรหวือหวาไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าอาจจะไม่โรแมนติกอาจจะไม่ได้บอกรักกันทุกวันแต่ก็อยู่เคียงข้างด้วยการดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ มีการปรับสมดุลซึ่งกันและกันฝ่ายหนึ่งร้อนฝ่ายหนึ่งเย็นนะมีภาพของบทสรุปออกมาเป็น Strength นะมีภาพของการยอมให้ใกล้กันและกันนะครับผมมีภาพของอดการอดทนอดกลั้นซึ่งกันและกันนะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะเจอหนักทั้งเรื่องการงานการเงินนะทำให้คู่ของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีความเห็นอกเห็นใจแล้วก็มีความเหมือนกับว่ายอมแล้วก็ระงับเรื่องอารมณ์แล้วว่าเรื่องอะไรต่างๆลงนะมีเกณฑ์ทิศทางความรักเนี่ยที่ค่อนข้างจะสงบราบรื่นนะครับผมไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะมีอะไรหรือเรื่องอะไรอาจจะไม่ได้หวือหวาบอกรักอะไรกันทุกวันแต่ก็เป็นลักษณะของการที่ต่างคนต่างยอมต่างคนต่างเข้าใจกันนะครับผมสำหรับเกณฑ์ความรักของชาวราศีมังกรนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับเกณฑ์ความรักของชาวราศีมังกรนะครับผม โอ้มีภาพของการที่พยายามซึ่งกันและกันเนาะอ่ามีภาพของการพยายามซึ่งกันและกันมีภาพของการให้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าคุณค่อนข้างจะเหนื่อยล้ากับเรื่องของการทำงานกับเรื่องของอะไรต่างๆมานะทำให้เรื่องของความรักเนี่ยคุณมีลักษณะของการที่แบบว่าเออปล่อยดีกว่า <laughs> หรือว่ามีลักษณะของการที่เออเฮ้ยอะไรนิดอะไรหน่อยก็พยายามอดทนให้กันและกันนะมีภาพของการให้ซึ่งกันและกันเนาะมีด้วยมีภาพของสิบไม้เท้าขึ้นมาแล้วก็มีภาพของอ่าเก้า เก้าไม้เท้านะอาจจะมีความหึงหวงอาจจะมีความหวาดระแวงกันบ้างนะในบางคู่นะครับผมอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยคุณแอบไปคุยกับคนเก่าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าไม่ได้มีภาพของการที่จะมีปากมีเสียงกันนะเพราะว่าไพ่ของหกถ้วยเนี่ยก็มีภาพของการที่หวาดระแวงเรื่องของคนรักเก่าได้เหมือนกันในบางคู่นะครับผมแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยคุณมีลักษณะของการยอมให้กันนะมากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอการที่แบบหวาดระแวงอะไรกันเล็กน้อยเนี่ยไม่ได้จุดประกายทำให้คุณถึงขั้นแบบว่าทะเลาะหรือขั้นอะไรกันเป็นลักษณะของการที่แบบว่าเข้าอกเข้าใจกันมากกว่านะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับของคนมีคู่นะครับผมก็ค่อนข้างราบเรียบนะครับผมอาจจะมีหึงมีหวงมีระแวงคนรักเราบ้างแต่ว่าไม่ได้ถึงกับเป็นประเด็นที่ทำให้คู่ของคุณต้องทะเลาะกันสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับเป็นของคนโสดบ้างนะครับผมของคนโสดเนี่ยช่วงนี้เหมือนว่าคุณค่อนข้างจะเปิดตัวเองนะค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเออคุณคุณมีภาพของการที่ คนนู้นคนนี้เข้ามาหาเข้ามาคุยกับคุณเยอะพอสมควรเลยนะสำหรับตอนสำหรับคนโสดนะมีเกณฑ์ที่แบบว่าเหมือนกับโสดก็จริงแต่ว่ามีเกณฑ์ที่ใกล้แล้วครับผมใกล้ที่แบบว่าจะได้เจอใครสักคนนะอาจจะเป็นหนุ่มหรือสาวรูปงามด้วยนะครับที่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณหรืออาจจะเข้ามาแล้วหรืออาจจะคุยกันอยู่นะครับผมแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขยันแล้วก็ทำงานหาเงินเก่งด้วยนะครับผมแต่ก็มีภาพของตัวคุณเองคุณก็มีภาพของความโลเลหรือลังเลอยู่นะครับผม เหมือนเอ๊ะจะเอายังไงดีวะกับคนคนนี้นะเพราะว่าเขามีภาพของการที่มาแบบช้าๆเนิบๆกับคุณนะครับผมเหมือนเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณคุยอยู่หรือคนที่คุณโฟกัสหรือคนที่กำลังจะเข้ามาก็ตามนะครับผมมีลักษณะของเขาไม่ค่อยจะชัดเจนหรือว่าเขาจะค่อนข้างจะช้ากับคุณนะถึงแม้ในภาพของเขาเนี่ยจะเหมือนคนที่แบบว่าพยายามพยายามอะไรกับคุณเขาพยายามแต่เขาก็แบบว่าเป็นลักษณะของมามาหายหายทำให้คุณก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะยังไงกันแน่วะนะครับผมแล้วเขาก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนเก่าของคุณนะครับผมมีเกณฑ์ที่คนเก่าของคุณเนี่ยจะกลับมาหรือว่าเป็นคนที่มีภาพลักษณ์เหมือนแฟนเก่าของคุณนะแต่ว่าตัวคุณเองอะครับผมเหมือนคุณมีความลังเลกับเขาอยู่นะเหมือนกับคุณมีลังเลความลังเลว่าคนคนนี้จะใช่หรือเปล่าหรือจะยังไงเพราะว่าเขามีความแบบว่าเหมือนกับช้าแล้วก็ยืดยาดเหมือนก็ไม่ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้ามามาหายหายนะคุณก็เลยมีความรู้สึกรู้รู้สึกว่าต้องค่อนข้างจะอดทนอดกั้นนะครับผมต้องค่อนข้างจะอดทนอดกั้นต้องค่อนข้างจะรู้สึกว่าเอ้ยเอายังไงดีกับคนคนนี้นะครับผมถ้าคุณยังไม่มีใครเข้ามาก็จะมีคนเข้ามานะซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าของคุณหรืออาจจะเป็นอ่าอ่าอดีตคนรักหรืออาจจะเป็นคนที่มีภาพลักษณ์เหมือนแฟนเก่าคุณนะมีโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็จะเข้ามาแบบ แบบทำให้คุณงงนะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้นะเพราะก็จะมีภาพลักษณ์ของการเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปแล้วก็มีภาพลักษณ์ของการที่แบบมาช้าๆนะทำให้คุณแบบว่ามีความแบบเหมือนค่อนข้างจะระแวงกับเขานะว่าเขาจะเอายังไงกับคุณแน่นะครับผมแต่ว่าภาพอ่ะมันจะค่อยๆชัดขึ้นนะครับผมในเดือนสิงหาคมนี้นะว่าเขาจะมาแล้วจะเอายังไงกับคุณนะครับผมเดี๋ยวภายในเดือนสิงหาคมนี้จะค่อยๆรู้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นแต่ว่ามีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ที่คนโสดเนี่ยจะมีใครเข้ามาซึ่งอาจเป็นไปได้สูงที่เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นคนเก่าของคุณหรือว่าเป็นอ่าเป็น เป็นคนที่มีภาพลักษณ์เหมือนแฟนเก่าของคุณนะครับผมแล้วเขาค่อนข้างที่จะมาแบบเหมือนมาจริงมาเต็มกับคุณนะครับผมแต่ว่าไม่ได้มาแบบว่าวูบแล้วก็เอ้ยชัดเจนอะไรกับคุณเลยเพราะมันก็มีภาพของ Hermit แล้วก็ตัวสองเหรียญมาทำให้คุณสับสนอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมก็ขอให้เขาค่อยๆชัดเจนขึ้นค่อยๆมีอะไรได้มากขึ้นอย่างที่ผมทำนายนะครับผมสำหรับคนโสดในชาวราศีมังกรนะครับผม อ่ะแล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายนะครับดวงของชาวราศีมังกรในเดือนสิงหาคมนี้นะครับการงานการเงินความรักก็ถ้าแม่นไม่แม่นยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ